ปากฮอน สั่งมาเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้วันที่สี่ กุมภาพันธ์ อันนี้ปาก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วของ เอ็น เค Sound นะครับ ปกติใช้ใช้อยู่สองปากนะครับวันนี้สั่งมาเพิ่มนะครับ สำหรับตูดที่ใช้นะครับก็เป็นตูดอันนี้นะครับ ดี ยู สิบแปด เอฟ นะครับ เอส เอ ครับปากที่ใช้นะครับ คอรุ่นนี้ นะครับที่วัดดูนะครับ หรือที่แจ้งจากโรงงานนะครับก็เป็นคอ หนึ่งเมตรนะครับ คอหนึ่งเมตรปากยี่สิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับใช้ในปีนี้อยู่สี่ปากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับเพื่อไม่พลาดคลิป ทางทีมงานได้ อัพลง ให้ท่านทุกคนได้ ดูนะครับ หรือท่านที่สนใจดูเป็นแนวทางนะครับกับทีมงานอุบลวชิราวุธซาวด์นะครับ สนใจนะครับติดต่อสอบถาม เจ้าภาพที่ จะจัดงานบุญงานบวชนะครับ งานพิธีการหรืองานต่างๆที่ใช้ เครื่องเสียงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ กับทีมงานอุบลวชิราวุธซาวด์เบอร์โทรศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม เก้า หนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ